กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเป็น Motoring Update เราจะมา update กันมีรถใหม่มีรถอะไรที่ออกมาในตลาดบ้านเราช่วงนี้บ้างโอ้โหก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮาพอสมควรทีเดียวสำหรับค่ายรถยนต์ระดับหรูอย่าง
กับ
Volvo นี่เขาก็บอกว่ามีการนำเข้าทั้งคันเลยเหมือนกันใช่ไหมจากสวีเดน
อ่าเป็นรูปแบบนำเข้าทั้งคันครับ
โอ้โหนะ Volvo นะฮะเป็นการเปิดตัวเขาเรียกว่า All New เลยทีเดียว All New นะฮะ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ หรือว่า เก้าสิบ เป็น เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งคันค่อนข้างใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับมาสองเครื่องยนต์นะฮะอย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นรายการว่ามีเครื่องยนต์แบบ Plug-in Hybrid ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับของ Volvo ในบ้านเรามีความหรูหราแน่นอนแล้วก็พิถีพิถันประเทศที่นำเข้าสัญชาติสวีเดนนะครับก็สะท้อนภาพลักษณ์ทิศทางตลาดนะฮะที่ค่อนข้างชัดเจนของค่ายนี้ นำเทคโนโลยีมาสู่บ้านเราตัว All New เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เนี่ยนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะหรูหราทีเดียวนะครับแล้วก็มีมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยโอ้เรียกได้ว่าจัดเต็มนะเครื่องยนต์อย่างที่บอกนะฮะว่ามาสองแบบด้วยกันนะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่ Drive E Powertrains นะครับเป็นทางเลือกใหม่ให้กับตลาดแล้วก็บอกว่าใช้น้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกหยดนะฮะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ครับแถวเรียงสี่สูบรูปแบบใหม่ มีให้เลือกนะฮะทั้งแบบเบนซินและก็ดีเซล นอกจากนี้เนี่ยสำคัญเลยมีการติดตั้งเทอร์โบชาร์จโอ้โหเขาบอกว่าเรียกขุมพลังแล้วก็แรงม้าได้แบบสุดๆเลยเหมือนกันนะฮะแรงบิดสูงสูงแรงม้าสูงสูงแรงบิดมหาศาล นะฮะโอ้โหเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะฮะด้วยการผสมผสานพลังกันแบบนี้แหละครับทั้งเครื่องยนต์ เบนซินเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็น สองพัน ซีซี ก็ตามแต่ว่าใส่เทคโนโลยี turbocharger เข้าไปแล้วก็ supercharger เข้าไป แถมยังมีมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเข้ามาร่วมด้วยแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ จัดสรรพลังได้ระดับ สี่ร้อยเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียว โอ้โหไม่น่าเชื่อแล้วเขาบอกว่าเรียกพลังจากแรงบิดสูงสุดที่ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะว่ารถคันใหญ่บิ๊กเบิ้มขนาดนี้เครื่อง สองพัน เนี่ยนะฮะใช้เวลาเพียงแค่ ห้าจุดหก วินาทีเท่านั้นเองคุณโก้
ตะกี้ บี อาร์ วี นี่สิบสองนะฮะ
อันนี้น้อยกว่าครึ่งของ บี อาร์ วี อ่ะ
นะฮะ
ห้าจุดหก วินาที
อ๋อ
ศูนย์ถึงร้อยทำได้แล้วรถ body ใหญ่มาก
โหเทียบเทียบซะแบบวันโวเสียเลยอะคุณ
โอ้ แม่ <laughs> นะ คือคือตอนนี้เนี่ยเปิดตัวมาเนี่ยนะฮะมี สาม สีฮะในบ้านเราที่จะให้เลือกกันก็คือสีดำเมทัลลิกนะฮะสีทองเมทัลลิกแล้วก็สีขาวนะฮะ Ice White Metallic นะฮะ
อ่าราคาเป็นไงครับคุณแจ็ค
โอ้โหนะฮะแต่ว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อล่ะกับราคารถใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะฮะก็มีให้เลือกตั้งแต่ที่จะเป็นเครื่องดีเซลเนี่ยนะครับเป็น All New Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะฮะ ดี ห้า เอ ดับเบิลยู ดี Momentum เนี่ยนะฮะเริ่มต้นที่ สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นฮะอันนี้รุ่นเครื่องดีเซลแล้วก็ในรุ่นของ Plug-in Hybrid เนี่ยก็จะมี สอง รุ่นด้วยกัน ก็คือเป็นตัว เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ที แปด Twin Engine นะฮะ Momentum อันนี้คือ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นฮะ อีกตัวหนึ่งคือตัวท็อป เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ที แปด Twin Engine นะครับเป็น Inscription อันนี้เต็มตัวเต็มจัดเต็มเลยนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะฮะของรถในรุ่นนี้ก็คือราคา ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ให้ หกล้านทอนมาหมื่นเดียวว่าอย่างนั้นอ่ะ
อืมก็ถ้าดูจาก
อืม อ่าราคา
ออปชันนะครับที่ใส่ให้มาต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากออปชันจัดเต็มนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ
ฮะ ฮะจัดเต็มมากจัดเต็มมากฮะจัดเต็มมาก
หลายคนก็ มีแฟน Volvo พอสมควรนะครับในบ้านเราตอนนี้พวกที่ชอบ
อ๋อ ฮะ
พวกความปลอดภัยเยอะๆออปชันเยอะๆนะครับ
อืม
Volvo ก็ไม่เคยทิ้งเรื่องนี้แล้วก็ราคาผมว่าน่าสนใจมากๆตัวดีเซล
ครับ เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อใช่ไหม
ตัวดีเซลก็สมน้ำสมเนื้อกับกับออปชันที่ให้มาแล้วก็อยู่ใน
อ่า
range ของคู่แข่งนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ ห้า
อืม
หรือเป็น จี แอล อี ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจีแอล
อืม
อี แล้วนะครับสำหรับสำหรับ
อืม
M Class นะฮะของ Mercedes-Benz ก็ก็อยู่ใน range นี้นะฮะ สี่ห้า ล้านนะครับแล้วตัว Plug-in เนี่ยเริ่มต้น
อืม
ห้าล้านสามนี่ถือว่าถูก
แล้วก็นำเข้าทั้งคันด้วย
ครับ
ยกมาแบบทั้งคันแบบนี้จากสวีเดนด้วยอ้าวก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวแล้วก็นำมา update กันท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดมองเป็นแฟน Volvo อยู่แล้วนะฮะอยากจะได้อเนกประสงค์แบบนี้รุ่นนี้น่าสนใจทีเดียวกับความแรง
อืม
ความแรงนี่ถือว่าโดดเด่นมาก
แรงด้วยปล่อยไอเสียน้อยแถมประหยัดน้ำมัน
มาก ถูกต้องฮะอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่มีการเปิดตัวไปใหม่ล่าสุดก็คือเรื่องรุ่นพิเศษ Fortuner trd Sportivo นี่แหละครับโอ้โหเปิดราคามาเนี่ยเริ่มต้นที่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ออกมาแล้วนะฮะ Toyota Fortuner โฉมใหม่ซึ่งก็เห็นขับขี่บนท้องถนนกันเอาล่ะก็หลายคันแล้วล่ะหลายคนก็เป็นแฟนๆของ Fortuner อยู่ก็ได้โอกาสในการ update อัปเกรดกันพอดีแต่มาคราวนี้เนี่ยเหมือนช่วงระยะเวลาจะห่างกันไม่นานเท่าไหร่นักเนี่ยนะฮะก็เพิ่งจะมีการเปิดตัวไปนะฮะเป็นเขาบอกว่านำเอา Fortuner นะฮะ Toyota Fortuner Generation ที่สองสู่ตลาดเมืองไทยตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรุ่นล่าสุดเป็นรุ่นแนะนำพิเศษนะฮะเพิ่มมาก็คือเป็น Fortuner trd Sportivo นะครับ เป็นการตกแต่งอุปกรณ์มาเอกลักษณ์ความโดดเด่นนะฮะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเขาบอกว่าดุดันโฉบเฉี่ยวชุดแต่งแน่นอนว่าออกแนวสปอร์ตท่านผู้ชมเห็นด้วยตาก็คงจะทราบสปอร์ตนี่ไม่ใช่แค่ภายนอกภายในด้วยสมรรถนะในการขับขี่ด้วย มีการปรับนิดนึงฮะคุณโก้ช่วงล่างนะฮะมีการปรับให้เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่แบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเอ๊ะไม่รู้ว่าแข็งขึ้นกระด้างขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับที่สำคัญเนี่ยตัว
ครับ
Sportivo ตัวนี้นะฮะ TRD ก็ได้รับการพัฒนาแนวคิดนะฮะการออกแบบนะเรียกได้ว่าโดยวิศวกรคนไทยนี่แหละจาก Toyota Motor Asia Pacific Engineering and Manufacturing
ครับ
ก็ถือว่าถูกใจคนไทยแน่นอนเพราะว่าวิศวกรปรับแต่งก็เป็นคนไทย
ครับ
นะฮะไอตัวใหม่ตัวนี้ก็เลยเปิดโฉมหน้าให้เราเห็นกันนะฮะภายใต้แนวคิด premium sport ว่าอย่างนั้นคุณฮะ
อืม ก็ง่ายๆ คุณผู้ชมมีให้เลือกนะครับ
แค่สองสีเอง
สองสีอยู่ด้วยนะฮะแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีเฉพาะ
<laughs> ถูกต้อง
สองจุดแปด นะฮะ
อืม
เฉพาะดีเซล สองจุดแปด แต่ก็มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ
อื
นะครับ มีรุ่นให้เลือกขับเคลื่อน
ม
สอง ล้อและ สี่ ล้อภายในเนี่ยเนี่ยมาแดงดำสปอร์ตแบบนี้นะครับ
โอ้
แล้วก็ช่วงล่างเขาก็โช้คกับสปริงเนี่ยเปลี่ยนนะครับ เป็นของ ที ไอดี
อ๋อ
ก็อาจจะหนึบขึ้น
ฮะฮะ หนึบขึ้นใช่ไหมฮะฮะ
กว่าเดิมหนึบขึ้นกว่าเดิมแอบไปคุยกับเขาเขาบอกว่าเออโอ้แล้วล้อขอบ ยี่สิบ ด้วยไงคุณแจ็ค
โอ้
อ่าใส่ขอบ ยี่สิบ มาเลยสวยนะ
ไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ
อ่าผมไปงานเห็นตัวจริงมาสวยนะฮะแล้วสมรรถนะเนี่ยเอ่อถ้าปรับโช้คปรับสปริงให้มันหนึบขึ้นเนี่ยโอ้ก็ขับดีขึ้นแน่ๆนะครับ
อ่า อืมเขาบอก
ด้านหน้าเนี่ยกระจังลมดำล้ออลลอยลายใหม่นะครับ
มาเต็มอืม
มีปลายท่อด้วยนะฮะปลายท่อไอเสียดูแบบใหญ่เต็มตาขึ้นนะครับมีดีไซน์กันชนท้ายใหม่นะฮะ
อ่า
อืมแล้วก็อย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าใครซื้อสีขาวนะครับ
ทำไมฮะ
จ่ายเพิ่มอีก แปดพัน นะฮะ
อ๋อ
ติดสติ๊กเกอร์หลังคาเข้าไป
ก็อีก แปดพัน
ครับ
นะฮะแล้วก็สำหรับสีขาวเองเนี่ยก็ต้องเพิ่มราคาสำสำหรับสีอีกนะใช่ไหม
คือผมนั่งดูอ่ะมัน พอเป็น เป็นปี สองพันสิบหก เนี่ยราคามันก็ปรับขึ้นมาจากภาษีอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ
อืม อืม
แต่ตัว ที ไอ ดี เนี่ยเอาง่ายๆว่าเพิ่มจาก จากเดิมเนี่ยแสนสอง
อืม
ของที่ผมไล่เรียงมาตะกี้อ๋อผมลืมไปอันนี้สำคัญสุดๆเลยครับ
ทำไมฮะ
เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะ
อ๋อใส่ดิสเบรกมาสี่ล้อเลย
ใช่ตอนเปิดตัวมาทีแรกเนี่ยหน้าดิสหลังดำนะฮะแต่ว่าคู่แข่งเขาดิสกันหมด
<laughs> อ๋อ อืม
พอเป็นราคาบอกว่าเป็นล้านเจ็ดใช่ไหมครับดูแพงแต่ว่ามันมันแพงจากจากเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าดูจากของที่ได้รับมาเนี่ยนะครับกับแสนสองที่เพิ่มขึ้นอ่ะคุ้ม
ครับ คุ้มไหม โอ้เพราะว่ามาเกินระดับนี้เนี่ยนะอ้าวก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความเคลื่อนไหวจากทางซูซูกิเขานะฮะซูซูกิเขาก็มีแคมเปญ
ใช่
Suzuki Ringside Euro สองพันสิบหก แน่นอนว่าจะมีการเชิญชวนนะฮะท่านผู้ชมนะฮะไปติดตามบินลัดฟ้ากันรับตั๋วเครื่องบินไปชมชิงแชมป์ฟุตบอลแห่งชาติยุโรป สองพันสิบหก รอบ แปด ทีมสุดท้ายแน่นอนนะครับโดยที่ทางด้านของซูซูกิเขาเนี่ยนะครับก็มีการทำแคมเปญนี้ออกมานะครับจะให้สาวกนะฮะที่ขับซูซูกิอยู่เนี่ย รับตั๋วเครื่องบินไปเลยนะฮะแล้วก็ให้ที่พักด้วยไปชมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันสิบหก ครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ฝรั่งเศสกันเลยทีเดียวนะฮะจะให้ผู้โชคดีไป แปด รางวัลมูลค่ารางวัลละ สองแสน บาทกติกาง่ายๆเท่านั้นนะท่านผู้ชมฮะก็แค่จองแล้วก็รับรถยนต์ซูซูกิ เขาบอกว่ารุ่นไหนก็ได้ครับ ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศอ่าแล้วก็ต้องจองแล้วก็รับรถภายในวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เท่านั้นท่านก็จะมีโอกาสไปนะฮะ
คือซื้อรถอ่ะซื้อรถหรือว่ารับมอบ
บินลัดฟ้า
ออกรถกันก่อนสิ้นเดือนพฤษภา
ใช่
แล้วก็ไปลุ้นโชคกันนะครับไปดูบอลยูโรที่ฝรั่งเศส
ใช่นะฮะ เพลินๆนั่นแหละก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับที่เรานำมาฝากกันใน
ครับ
Motoring on Air วันนี้ update ข่าวกันไปเรียบร้อยสนใจรุ่นไหนก็ไปดูกัน
ครับ
แล้วก็มอเตอร์โชว์ก็อย่าลืมนะเอาไปดูกันได้นะฮะตัวจริงๆรถเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมติดตาม Motoring on Air ได้นะครับเข้าไปใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช motoring onair หรือว่าค้นหาคำว่า motoring onair ก็ได้รวมถึงช่องทางใน YouTube นะครับตอนนี้ไปติดตามแล้วก็ใช้ได้แล้วสำหรับ ยูทูบ ดอท คอม นะครับ เอ็ม จี อาร์ Video นั่นเองครับนี่ก็คือสาระและก็เนื้อหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในรายการ
ครับ
Motoring on Air ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมพร้อมทั้งคุณโก้และทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ